กลายเป็นดราม่าสนั่นออนไลน์เลยนะครับ เมื่อพี่จองกับคัลแลนยูทูบเบอร์ชื่อดังชาวเกาหลีใต้ ได้เดินทางไปท่องเที่ยวที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี แล้วมีแม่ค้าขายเสื้อผ้าท่านหนึ่งนะครับ ได้พยายามเชิญชวนพี่จองกับคัลแลนเนี่ยให้มาซื้อเสื้อผ้าของร้านในราคา หกร้อย บาท แม้ว่าพี่จองจะต่อเหลือ ห้าร้อย บาท แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็มองว่าเป็นการขายในราคาที่สูงเกินไปหรือไม่นะครับ อย่างเช่นกางเกงช้างเนี่ยถ้าไปดูในออนไลน์ หรือไปดูในตลาดที่อื่นๆเนี่ยร้อยสองร้อยเท่านั้นครับ ล่าสุดสำนักงานประชาสัมพันธ์ราชบุรีได้อัปเดตนะครับว่าเจ้าหน้าที่เข้าตักเตือนและปรับตามกฎหมายแล้ว โดยทางเจ้าของร้านและลูกสาวนะครับได้บอกว่าเห็นนักท่องเที่ยวนั่งเรือมาและจำได้ว่าเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง จึงได้เสนอขายสินค้าไปตามในคลิป และยอมรับว่าที่ร้านไม่ได้ติดป้ายแสดงราคาสินค้าจริง ๆ ยอมรับผิดทุกอย่าง ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะคืนเงินให้กับยูทูบเบอร์สองท่าน หลังจากนี้จะปฏิบัติตามกฎหมายเพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ให้กับตลาดน้ำดำเนินสะดวก นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกร้านอื่นๆทั่วตลาดเลยนะครับ ให้ติดป้ายแสดงราคาสินค้าและบริการที่ชัดเจน และต้องคิดราคาให้ตรงกับที่บอกไว้ด้วย หากพบว่าฝ่าฝืนจะดำเนินการตามกฎหมายทุกกรณี ยังไงฝากด้วย เจ้าหน้าที่ไปตรวจตราบ่อยๆ ก็ดีเหมือนกันนะครับ